สวัสดีนะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็มีนัดกับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ที่อยู่วัดใหญ่นะครับ น้องทีม เขามาคอมเมนต์ใน YouTube ของผมอ่ะ อ่า add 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 ฟง add เฟซกัน แล้วก็มาคุยกันในเฟซ แล้วเขาก็ชวนไป ไปขับรถเล่นนะครับ เรียกว่าขับรถเล่นไหมออกทริป ออกทริปสั้นๆนะครับ ก็คือ เขานัดรวมตัวกันกับรุ่นพี่ของเขาเนี่ย จะไปวัดสมานนะครับ วัดสมานที่ฉะเชิงเทราอ่ะ แล้วก็วัดวายโย แล้วก็จะไปจบกันที่บางแสนนะครับ แล้วก็จะนั่งกันที่บางแสนจนจนกว่าจะกลับอะไรเงี้ย แต่ว่าผมมีธุระก็เลยไปไม่ได้นะครับ ก็อยากไปอยู่นะ แต่ว่า <laughs> มีธุระนะครับ วันนี้ไปไม่ได้ แล้วก็ แต่ว่าก็คุยกับเขาว่า เออ แต่ถึงไปไม่ได้ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยผมว่าง เดี๋ยวผมไปไปรวมตัวด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย จะได้ทำความรู้จักกับกับตัวเขาแล้วก็รุ่นพี่เขาด้วย เพราะว่าผมยังไม่เคยเจอใครเลยไง เพราะว่าเพิ่งคุยกับน้องเขาเองนะครับ นี่ก็นัดเจอกันนัดเขาจะมารับผมปากซอยนะ ปากซอยผมเนี่ย แล้วก็จะพาไปรวมตัวกันที่ที่จุดรวมตัว คือผมไปไม่ถูกไง ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าเออ เดี๋ยวเขามารับผมปากซอย วันอาทิตย์ก็รถน้อยดีนะครับ เขาบอกว่าเขาจะออกจากบ้านเขาเจ็ดโมงสี่สิบนะ <coughs> ก็จะมาถึงมาถึงผมก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้า ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดแล้วผมออกมาแล้ว เขาบอกว่าขับยืนพื้นอ่าร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับ ไม่เร็ว แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ร้อยร้อยยี่สิบเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ว่าพอไปในอัดกันร้อยสี่ร้อยห้านะ เพราะเขาเพราะเขาไปกันหลายที่เนี่ยสามที่ใช่ไหม วัดสมานวัดวายโยอยู่ฉะเชิงเทราใช่ไหมแล้วก็ เอ๊ะใช่ฉะเชิงเทราปะ น่าจะใช่แหละ แล้วก็ อ่านี่ไงเจอแล้ว สวัสดีครับ อึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอพี่คนหนึ่งอยู่แถวๆหน้าราชประชานะพี่
อ๋อได้ ได้ครับ ก็เดี๋ยวขับตามกันไปใช่ไหม โอเคไปเลยป่ะเนี่ย ไปเลยโอเคได้ครับ ก็น้องเขามาเร็วนะไม่รู้รอผมนานหรือยัง เขาขับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าผมจะไปกับเขาแล้วผมไม่มีบลูทูธมันก็ยากนะ บลูทูธติดหมวกอะ เพราะว่า มันเขาเรียกมันต่ออะไร ไอ้ที่มันต่ออะไรวะคอมคอมอะไรสักอย่าง มันมันคุยกันได้ใช่ไหม อินเตอร์คอมเออ แต่ผมไม่มีไง ก็อาจจะคุยกันยากนะ อืบ